ศรีสะเกษครับมันหลงไม่ได้ห่อ หมดแมงเจาะไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดู
นี่ อ๋อไม่ได้ห่อ โอ้ยเจาะไส้เลยข้างล่างอะ
เจาะตูดเลย
หวานนะ
นี่เริ่มติดเยอะแล้วเดี๋ยวเริ่มห่อจริงไปดูดีกว่าว่ารสชาติเป็นยังไง มาเรามาดูกันไม่ได้ห่อแล้วก็ แมงเจาะด้วยกินได้ป่ะไม่รู้ เอาที่โดนเจาะออกไว้ก่อนนะโอ้โหยังอ่อน
อ่อนเม็ดยังแน่นอยู่เลย
กรอบปัดเลยดูสิ เฮ้ยแต่กลิ่นเหมือนสุก
เพราะว่าโดนแมลงนั่นแหละ
เทสแค่เรื่องฝาดไม่ฝาดก่อนแล้วกันนะ ไอ้ฝรั่งตระกูล ลูกแดงเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องฝาดไม่ฝาด ฝาดแต่ไม่ขมไม่เหมือนแดง ไอ้นั่น ทับทิมสยามก็กินได้ว่ะ
อันนี้อร่อยกว่า อันนี้อร่อยกว่าอันนี้ตูด
เหรอเออใช่ ลองมาพอ ยังอ่อน
ยังไม่นั่นใช่ไหม
ก็ห่อไว้เยอะอยู่ ดูเนื้อครับ ว่ะ
ถ้าไปทีหนึ่งคือ ปอกเปลือกเขาได้อีกรสสัมผัสหนึ่ง ไอตัวสารที่เปลือกอะมันทำให้มันมีรส จะบอกว่าไงคล้ายๆคืนๆอะนิด
มันออกจากขมๆนิดๆใช่ไหม
ๆแต่ไม่ขม
เพราะแต่มันไม่ขมเยอะ
ไม่ขมไม่ขม ด้วยตัวสารมันอะ
เฮ้ยปอกเรากินดีวะ
นะลื่นเลยอะถ้าปอกอะ
เพราะแต่เนื้อมันแน่นมันโอ้โหตัวเลย
แต่สารมันก็จะหายไป ตูดหวานแล้ว
เนาะอ๋อลองมา
แต่สักหน่อย
ถ้าสุกกูว่าอร่อยว่ะ
มันยังอ่อนมั้งเนาะ
เริ่มหวาน
รสดีนะ ไม่ได้แบบอ่อนแล้วกินไม่ได้อะ ลองขอตุนนะ ตูดหวานมาเยอะเลย ไม่ได้ห่อครับหลง กรอบฟูก็สูสีแดงโยธยานะ
เก็บไปจัดหน่อย
เดี๋ยวรอดูลูกสมบูรณ์หนึ่งทีครับ เครื่องวัดหน่อย
วัดตูด
อยู่ชั้นแรกมั้ย ถ้าอยู่ ทางซ้ายข้างบนอะ
นี่
ใต้กล่อง เดี๋ยวลองมาดูความหวานนะลูกอ่อนๆนี่แหละขอเทสขำๆเนาะอย่าดราม่ากัน
นี่ครับ
ดู เนี่ยเดี๋ยวเราตรงนี้เทสละ ดูที่ว่ารสชาติ ความหวานฝรั่งอ่อนเป็นไง
หลัง
ศรีสะเกษครับ เบอร์2กับเบอร์3จริงๆต่างแค่ใบ เบอร์2จะมีความใบหนัก เบอร์3ใบจะตั้งชี้ เดี๋ยวเรา ลองวัดความหวานเลย แต่เนื้อแน่นมากแล้วก็ไม่ขืนครับไอ้ตรงผิวว่ามันต้องว่ามันน่าจะเกิดจากเราไม่ได้ห่อ แล้วแมลงมันไถเสียดาย ไม่ค่อยได้ดูแล ไม่มีเวลาอยู่สวน มาดูกัน แต่ดูแล้วติดง่ายอ่ะมันไม่ต้องทำไม่ต้องบังคับไม่ต้องอะไร นะ พอนะ
แล้ว
หยุด ขอดูหน่อย โอ้ 14เนาะ
3 อย่างว่า13
โอ้
อ่อนนะ
ขนาดอ่อนนะ
4
14บิกนะเดี๋ยวต้องให้ดูหน่อยเดี๋ยวทับกล้องหน่อย นะดูนะ เดี๋ยว เหล็งไม่ถูก กลับกล้องเน้น นี่14กว่า14หน่อย โอ้อ่อนนะเฮ้ยเขาท้า เสียบรอไว้เพียบเลย
ก็เต็มที่15 16ยืนพื้น
ว่าเกินอันนี้อ่อนมากนะแล้วโดนเจาะไม่สมบูรณ์อีก อ่ะดูข้างบนมั่งก็ได้ อีกทีนึง เนี่ยนะด้านบน ปกติด้านบนมันไม่ค่อยมีรสชาติ เพราะลูกมันไม่สมบูรณ์มันยังไม่แก่
ต้องไปล้าง
เนี่ยน้ำ เดี๋ยวจะหาว่ามาอวยเอยอะไรเยอะแยะ คือพันธุ์นี้มันดกติดง่ายอ่ะ ใบเรียวน่าจะอนาคตดีนะทำผลเชิงพันธุ์นี้กูว่า ลงเข่งได้ไงเนี่ย
ลงก่อนลงเข่งลงพื้นก่อน ลงสักล็อกหนึ่งก่อน
100 ต้นอ่ะอย่างน้อยเดี๋ยวลงเลย เขาบอกกลับมาถ่ายให้ด้วย จะได้เดินน้ำ
เดี๋ยวน้ำรอแล้วใช่ปะ
นี่หัวลูกนะ
ของก็ปลูกไปแค่ไหนก็เปิด ปลูกได้แค่ไหนก็เริ่มปลูกก็เปิด
12นะ ทำเล่นไหม เห็นไหม นะครับ12อ่ะ ก็เฉลี่ยแล้วทั้งลูกเหมือนกันนะ14 ถึง 12อ่ะเดี๋ยวดูกล้องหลัง จะได้เห็นชัดๆ 12ครับศรีษะเกษ ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้น่าสนใจมากๆเลย เพราะว่าติดผลค่อนข้างง่ายอะทำได้ทุกฤดูอะไม่ต้องรออากาศเท่าไหร่เลย เข้าท่าครับ นี่ขนาด ยังอ่อนอยู่นะ เม็ดน้อยด้วยเม็ดไม่เยอะนะ มันแน่น ใช้ได้ ถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ต้อมด้วยวันนี้ไปสวนต่อแหละไปแล้วสวัสดีครับ